สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราทีมงานอู่โชคอนันต์นะคะรถเกษตรรถอีแตนชัยภูมินะคะ ผู้ผลิตรถอีแตนคุณภาพมาตรฐานงานส่งออกนะคะ วันนี้เราก็นำมาให้ชมกันอีกหนึ่งคลิปสั้นๆนะคะ ที่เราได้นำผลงานนะคะ ทั้งสามคันนะคะ วันนี้เราจะมาให้ชมกันนะคะสำหรับคันแรกคันนี้นะคะอีแตน หกล้อนะคะไจแอนท์บิ๊กนะคะ ตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักน้ำหนักในการบรรทุกได้ที่ไม่เกินห้าตันนะคะ เราจะให้ชม รายละเอียดในแต่ละคันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นอีแตนหกล้อดำรุ่นเล็กนะคะ ตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ที่ไม่เกินเจ็ดตันนะคะ ด้วยสเปคนะคะที่ลูกค้าออเดอร์มาสำหรับบรรทุกหินบรรทุกดินบรรทุกทรายโดยเฉพาะนะคะ เราก็เลยต้องทำตัวกระบะนะคะให้ง่ายแล้วก็สะดวกสบายสำหรับของลูกค้านะคะที่จะใช้งานนะคะ สำหรับคันต่อมาก็จะเป็นอีกอีแตนหกล้อดำรุ่นเล็กเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นที่สำหรับรองรับน้ำหนักในการบรรทุกไม่เกินเจ็ดตันเช่นเดียวกันนะคะอันนี้จะเป็นกระบะสูงที่เมตรสี่สิบนะคะ อ่าวันนี้เรานำมาให้ชมทั้งสามคันนะคะ ที่เราเตรียมพร้อมที่จะนำส่งมอบให้กับทางลูกค้านะคะ ในแต่ละพื้นที่ที่ทำการสั่งจองกันเข้ามานะคะ แต่ละคันแต่ละรุ่นนะคะ รับประกันได้เลยว่าใช้งานกันได้อย่างคุ้มค่าคุ้มราคา อ่าแก่การจับจองเป็นเจ้าของเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ เราก็จะมีในส่วนของเรื่องชุดเครื่องเสียงนะคะ ที่เราออปชั่นกันไปให้เลยนะคะ สนใจนะคะอยากได้รถอีแตนดีๆไว้ใช้งานนะคะ สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ เรารับทั้งเงินสดและก็ซื้อผ่านธกสทั่วประเทศนะ สนใจสอบถามกันเข้ามานะคะ ทั้งทางแชทใน Facebook หรือว่าจะ โทรเข้ามาสอบถามกันที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะคะ รับประกันทุกๆคัน เราสร้างสรรค์กันด้วยช่างฝีมืออาชีพกันทุกๆคันทุกๆรายผลิตกันเลยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ อีกหนึ่งคลิปดีๆจากทีมงานอู่โชคอนันต์นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ